สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Free Fire ครับ <coughs> วันนี้จะมาไต่ rank Elite ถึง Grand เอ้ย ถึง Master นะ เปิดคลิปมาก็โดนเปิดเลยน่ะ เปิดมาเปิดกลับอะเฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่นึงอยู่ด้วย ไปละ อุ้ย อุ้ยยาวเพื่อนเพื่อน ไม่เสียเรื่อง โหเสียดายอะทุกคน มันเปิดคลิปหน้าล็อบบี้ไม่ได้ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ งั้นมาดูเพื่อนแปลกๆแล้วไง เอามัน โอ้ไม่ได้ คือมันแบบหืมโหยังมีแต้มป้องกัน ยังเหลือยังเหลือ พูดง่ายๆอะยังเหลือยังเหลือ เสียงเบาหน่อย เพราะว่าไม่มีไมค์ ไม่ได้ซื้อไมค์ หมดชีวิตสองนาที แป๊บนึงเราเปิดแชทโลกดีกว่า เปิดแชทโลกดีกว่า ถ้าใครเข้า ใครดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนมาเต็มละ เรียกเพื่อน คนในแชทโลกแป๊บนึงแต่งตัวแป๊บ ไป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 เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ ไป เราจะมาดูว่ามันเนี้ยจะไต่แรงขึ้นได้ไหมถ้าก็ไม่มีอะไรมาก เอ็ม อี เอาจัดอะเออเอาจัดตรงไหนวะ กำลังโหลด ซี วี ซี ได้ชำระบับ ชนะมาร้อยยี่สิบสามรอบโอ้ อยากขึ้นแกนอะไม่ได้จับแกนนาน อยากขึ้น Master นะไม่ได้จับ Master นาน ขึ้นแดงมาแล้วไง <laughs> อันนี้ชุดแดงๆเวอร์ชันเก่านี่หว่า เมื่อไหร่จะ re-rank นะ อยาก re-rank จังเลย มันจะได้เจอแต่คนตึงๆโอ้โห ถ้าจะมีคนถามนะอันนี้ไม่ตึงหรอ ตึงดิ แต่ ถ้ามันมีคนถามก็ตอบอะ ถ้าไม่ถามก็ไม่ต้องถาม ค้างถ่ายคลิปอะ ถ่ายคลิปพร้อมค้างพร้อมแหลก พร้อมทุกอย่าง โอ้โดนหัวร้อย โอ้โหบูย่าร้อยร้อยยี่สิบสาม damage ร้อยยี่สิบสาม เออเราก็นึกได้ เราจะไม่คือใจ มาทุกคนมีท่าอะไรบ้าง นี่ครับท่าไปเลยครับ ฟุตบาท เฮเฮ แล้วก็เฮเฮ ตบมือตบมือ แดง ไปไปเล่นกันเถอะเพื่อตบมือให้เราเยอะละ เออแล้วก็แล้วก็แล้วก็หมดใจ เพื่อนไปเลยเดี๋ยวกูดูให้ แบบ น่าออกมาเลย น่าจัดการมัน อ๋อคุณชุบเพื่อนแล้ว แล้วผมไม่ได้คิว เราได้ช่วย หน่อย หน่อยเบอร์สี่ เบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่ เบอร์สี่ก็คุณสวย เพื่อคนสวยด้วย
ขอไอวอลหน่อย ขอไอวอลหน่อย
เราจะเข้าใช่ไหมล่ะเนี่ย
ขอไอวอลหน่อย
เราจะไปสีเลย
ขอไอวอลหน่อย ขอไอวอลหน่อย
โดนดักแล้วมึง จะมาเข้าหลังนะ เพื่อนขอบปืนหน่อยเด้อ รู้ละเพื่อนซื้อปืนชาเดียว ตัวสุดท้ายด้วย คันมาคันมา ชุบได้ ไปลั่นไปลั่นไปลั่นมือไปโดน
ขอบคุณนะ
รอดได้ไงไม่รอดทุกคน มันมีปืนไกลแถวเนี่ย
ของอยู่นี่
กำลังหาเลยปืนไกลไหนดีบ้าง
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เดิมที่เหมือนเดิม แต่เบอร์สองนี่ไม่เหมือนเดิมละกูแล้ววะ
ไปตรงนั้น
ตัวทอน แต่เดี๋ยวเพื่อน ไม่กล้าไปอ่ะไปให้ดูเลย เออเพื่อนไม่กล้าไปว่ะ ตอนแรกก็ไม่กล้าไปเหมือนกันเลย จะมาไต่แรงแกนถึง เอ้ยไต่แรงอีลิกถึงแกะมาสเตอร์เออ เออถูกแล้วแกถึงมาสเตอร์ ตัวเข้าหลังนะมึง เกือบตายเกือบตาย เพื่อนชุบ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หนึ่งหนึ่งแล้ว
Double kill.
อ้าวซ้ำศพด้วยได้ มาซ้ำศพเองนะ สักเออนี่ก็ นากันมันจะคิด
ขอของหน่อย
หาย นาก็ก็ก็มาจะคิด หาย เป็นไงเป็นไงหน้าเสียนฮะ
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
เพื่อนบอกยังเลย ตายไว้โคตรเลย เงียบต่อ สัก
ขอของหน่อย
First blood.
ช่วยด้วย
Triple kill.
ผมพยายามแล้วอะ แต่มันก็ไม่ได้คลิปนี้อาจจะไม่สนุกนะทุกคน
ขอของหน่อย
คือตอนแรกอยากอยากจะ ปิดคลิปแล้วงั้นปิดคลิปเลยแล้วกัน งั้นก็เอ่อ กะ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบาย นี่ ไปกันต่อ นี่แค่ใน ที่ไปที่ประเดี๋ยว เพื่อนตายเฮ้ย มันเจ็บแต่มันไม่ตาย
ขอบคุณนะ ไอซ์วอลหน่อย
Double kill.
โอเค ไปแรงรถไหมมาดูกัน รถแหม คลิปหน้ารับบีเลยแล้วกัน ออกก่อนออกก่อน ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูผม ใครที่เข้ามาดูผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่